ลูกไม่กินผักพ่อแม่อย่างเราจะทำยังไง ถึงจะทำให้ลูกกินได้สักทีหนึ่งวันนี้มีเทคนิคดีๆมาบอกครับ Bob's Talk สวัสดีครับ ผมบ๊อบณัฐธีร์โกศลพิศิษฐ์นะครับจากเพจพ่อม้าน้ำและแม่หมีกริซลี่นะครับปี 2564 ก็เริ่มต้นด้วยเรื่องดีๆ หลาย ๆ เรื่องนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นปัญหาสำหรับคุณพ่อคุณแม่หลายต่อหลายท่านด้วยกันนั่นคือเรื่องของลูกไม่ยอมกินผัก ถามว่าการไม่กินผักจะมีผลร้ายต่อร่างกายยังไง เราก็จะไม่ได้วิตามิน อย่างเช่นนะครับวิตามิน A วิตามิน C สิ่งเหล่านี้ไม่มีในเนื้อสัตว์ไม่มีในองค์ประกอบอื่น และร่างกายก็ผลิตเองไม่ได้ด้วย แต่หากลูกเราไม่กินผักและผลไม้ วิตามินต่างๆ ที่จะไม่ได้ก็จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อย่างเช่นการขาดวิตามินซีนะครับจะส่งผลต่อเรื่องของปัญหาเลือดออกตามไรฟันปัญหาเหงือกรวมถึงหลอดเลือดนะครับภูมิคุ้มกันในร่างกายอีกด้วย ที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำเมื่อภูมิคุ้มกันต่ำปัญหาการเจ็บป่วยก็เกิดขึ้นได้ง่าย และอีกสิ่งหนึ่งที่พ่อม้าน้ำกลัวเป็นอย่างยิ่งนะครับนั่นคือเรื่องของการพัฒนาทางสมองครับถ้าขาดวิตามินถ้าขาดเกลือแร่แล้วก็สิ่งต่างๆ เหล่านี้อาจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการพัฒนาการทางสมองของลูกเราก็เป็นได้นะครับดังนั้นวันนี้ผมมีวิธีแนะนำ 5 เทคนิคครับที่จะทำให้ลูกกินผักได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ เทคนิคแรกเลยนะครับ เราต้องเริ่มจากการเลือกผักที่มีรสชาติหวาน ผักจะหวานได้มากๆ ก็ต่อเมื่อมีการต้มให้สุกหรือทำให้เปื่อยครับ อย่างเช่น ฟักทอง แครอทหรือแม้กระทั่งข้าวโพด เมื่อต้มให้สุกแล้ว มันจะเกิดรสชาติหวาน และจะเป็นการนำร่องในความรู้สึกของลูกๆครับว่าเขาสามารถกินผักได้ เพราะมันหวานและอร่อยนั่นเองครับ เทคนิคที่2ครับนั่นคือการทำผักให้สนุกทำผักให้สนุกนั่นหมายความว่าเราต้องมีกระบวนการทำผักให้เกิดมาเป็นสีสันนะครับที่ทำให้เด็กรู้สึกชื่นชอบ อย่างเช่นนะครับการหั่นเป็นรูปลูกเต๋าเล็กๆการมาตกแต่ง และแน่นอนครับถ้าจะสนุกยิ่งขึ้น เราสามารถที่จะเอาไปชุบแป้งแล้วก็ทอดให้กลายมาเป็นผักที่มีความกรอบเวลารับประทานเอง เด็กก็จะชอบรสชาติหวาน และมีความกรอบแบบนี้ด้วย ซึ่งจะทำให้ลูกกินผักได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ข้อ 3 ครับการไม่กินขนมจุกจิกระหว่างมื้อครับการที่เราไม่ให้ลูกกินระหว่างมื้อก็จะทำให้ลูกเกิดอาการหิวในมื้ออาหารนั้นๆ การเลือกของเขาก็จะน้อยลง ซึ่งจะทำให้ลูกนั้นกินมากกว่าอาหารที่เขาต้องการอย่างเดียว เพราะเขามีความหิวและเขาอยากจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้า ข้อ 4 ครับการให้มีเมนูผักในทุกมื้ออาหารครับซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดพฤติกรรมในความเคยชินที่จะเจอกับเมนูผักแล้วก็ลองกิน เมื่อลองกินแล้วรู้สึกชอบบ้าง รู้สึกไม่ชอบบ้าง นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นครับที่จะทำให้ลูกของเรานั้นได้รับประทานผักได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและสุดท้ายครับพ่อแม่อย่างเราเนี่ยครับต้องเป็นตัวอย่างที่ดีเราต้องกินผักในมื้ออาหารกินโชว์ลูกชวนลูกกิน เมื่อเราเป็นตัวอย่างที่ดีแล้ว ลูกจะเห็นตัวอย่างแบบนี้แหละครับและเราก็สามารถสอดแทรกนะครับทั้งเรื่องของสุขภาพที่ดีความฉลาดทางอารมณ์ความฉลาดทางสติปัญญาและเรื่องของปัญหาความเจ็บป่วย เมื่อเขากินผักจะช่วยลดอาการเหล่านี้ได้ ซึ่งนี่ก็จะเป็นการปลูกฝังความคิดให้กับลูกๆของเรานะครับว่าเมื่อไหร่ที่กินผักแล้วร่างกายของเราจะแข็งแรงแล้วก็ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆและนี่คือ5เทคนิคนะครับที่พ่อม้าน้ำนำมาฝากกันย่อยง่ายๆให้พวกเรานำไปใช้ได้ผมบอกได้เลยนะครับว่าการไม่กินผักนั้นจะเป็นอันตรายต่อลูกของเราทั้งในระยะสั้นและระยะยาวจริงๆครับ หากเนื้อหานี้มีประโยชน์ต่อคุณนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือว่ากดติดตามกันนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันในการนำเสนอข้อมูลดีๆที่มีประโยชน์กันต่อไป และเพื่อให้เพื่อนๆของคุณนั้นได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ